เปิดเทอมแล้วอุปกรณ์เครื่องเขียนมากมาย
ไอเทมเข้าหอก็หลาย ตะกร้า ไม้แขวนผ้าก็มีค่ะ
อุปกรณ์เสริมสวยเราก็มี
อุปกรณ์ตั้งแคมป์มากมาย
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่
ได้ค่ะ
โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ เพียงซื้อสินค้าครบ 500 บาท รับฟรี ผ้ากันเปื้อน 1 ชิ้น มีให้เลือกถึง 4 แบบ สินค้ามีจำนวนจำกัด หมดเขต 30 เมษายนนี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
อย่าลืมแวะมาชมมาช็อปกันได้นะที่ไดโซสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B โซโลบินสัน